มีกอง ถ้าเราไปรื้ออาจจะเจอก็ได้นะ
ของแท้แท้วะ
สวัสดีทุกคนคุณกำลังอยู่กับตั้มฟาร์มเมอร์ครับวันนี้เรามาที่ตลาดนัดคลองถมราชบุรีนะโอ้ยทุกคนของเยอะมากๆไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ของอะไรไหมวันนี้ คือช่วงนี้เรากลับมาทำงานประจำอาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้งานประจำเนี่ยเยอะมากๆยังไงก็อย่าลืมกันนะคลองถมราชบุรีเนี่ยเป็นคลองถมที่ดังมากๆหลายๆคนเนี่ยอยากมาเลยล่ะบางคนเนี่ยเขามาตั้งแต่เที่ยงเลยนะ
เจอบ้างยัง เออ มาเนี่ย ดูไม่เป็น ดูไม่เป็นดูได้แต่ไม่รู้ที่ไหน มีกล้องแค่ดี
โอ้โหนี่คือของเยอะจริงนะ แบบหลากหลายมากอะ ให้ดูร้านนี้ดีกว่านี่59 บาท
มือหนึ่งมือสองแต่ของแท้59นะ
มีพาราเดียมไหมเนี่ย
งานแบรนด์นะจ้างงานแบรนด์ไปตั้งกินเลย ของแท้แท้วะ เจอลูกย่ำลูก อันอาดิดาสจ้าของแท้ของแท้ไอ้พูม่าพูม่า
ผมมา
งานหนังนะของแท้ทางนี้ทางนี้ทั้งหมดอันขาย250ถ้าเอาลดได้150ของแท้นะหายากนะพูม่าแบ็ค
อันนี้เท่าไหร่ อ๋อ โอ้ยนี่ข้อต่อก็มีขาย แล้วก็เป็นโซนแบบว่าทั่วๆไปนะมีหลายอย่างมาก แต่ว่ายังไม่เจอเสื้อผ้าแต่เดี๋ยว เดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง คือเราไม่ได้มานานมากๆโหนี่พัดลมมะน้ำ คือคลองถมราชบุรีเนี่ยแบบว่าของเยอะจริงนะแบบโอ้โห แบบอลังการมากอ่ะ โหนี่กอง ถ้าไปรื้ออาจจะเจอก็ได้นะ20 บาท นี่แล้วก็มีข้างในด้วย โหตรงนี้ก็มีอ่ะเป็นเครื่องมืออย่างนี้เลย โห เครื่องไม้เครื่องมือ โหนี่หมวกแต่ว่าเราคิดว่าเรามาช้าแล้วนะเพราะว่าที่เนี่ยเขาชอบมากันตอนแบบมาประมาณเที่ยงๆอะไรเงี้ย ไม่น่าจะทันแล้วป่ะเฮ้ยด้านในก็เป็นหมวกไปละ120เดี๋ยวดูดิดูฝั่งนี้
เนี่ยไป
โอ้ยรองเท้าเยอะว่ะแหวนหน่อย
โน่นน่ะจำ ที่สุดท้าย
เนี่ยเขามีชอบมีแบบร้านแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูว่าคือร้านแบบนี้เป็นไง เนี่ยจะเป็นของแบบเนี้ยเยอะ เขามาสับมาตั้งแต่ตอนเที่ยงอะเท่าที่เรารู้ว่า เนี่ย อันนี้น่าจะแบบว่าเป็น เราจะไปดูอีกร้านหนึ่ง คือมันมีหลายร้านในเนี้ย เนี่ย ดูนี่นะนี่คือทั้งซอยเลยเป็นแบบนี้ เยอะมาก จะพาไปดูนะอาจจะสับไม่หมดนะเพราะว่ามันเยอะจริง แล้วก็คิดว่าของน่าจะแบบโดนสับกันไปเยอะแล้ว นี่พาดู นี่ปารีสแต่ว่าไม่น่าจะแท้ เนี่ยดูดิ ไม่น่าทันเขาแล้ววันนี้ นี่มีเยอะเลย ฝั่งโน้นก็มี คือรอบที่แล้วเนี่ยเราเคยได้แบบว่าเสื้อแท็บเอานะแบบ50 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ในกองไงไม่มีใครแย่งวันนั้นนะแต่ในราวเนี้ยไม่เจอเว้ยแต่ว่า อันเนี้ยก็มันเยอะไงสับไม่ไหว เนี่ยดูนะทั้งแถบเลยอะ ทั้งแถบเลย เนี่ยดูร้านนี้ดิน่าสนใจเว้ย สวยว่ะแต่ว่ามันน่า คือมันน่าร้อนแล้วไง100 เดียว ดูดิ มีแต่ชอบว่ะแต่ว่า มันใส่ไม่ได้ไง มีแจ็คเก็ตเพียบเลยแต่ว่ามันร้อน <laughs> นี่เฮ้ย100อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ ดูสักตัวไหมเดี๋ยวสับไปดูสักตัว อ๋อมีเฟดดี้เว้ย นี่ คือตาลายว่ะของเยอะ <laughs> ของเยอะจริง เลือกไม่ถูกเดี๋ยวจะพาเดินสุ่มๆแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะเดินได้ครบหรือเปล่าเพราะว่ามันเยอะจริง นี่ร้านนี้ ถ้าเรามากับเจ๊นะเราจะเดินได้เยอะกว่านี้เพราะเจ๊จะพาลุยไง ที่เรามาคนเดียวไม่รู้จะมีแรงผลักดัน <laughs> นี่กองนี้กองนี้กองนี้ มีอะไรไหม มีกระเป๋า โหย ดูดิคนเยอะจริงว่ะ นั่นเป็น กองอะไรสักอย่างแต่ไปดูดิ เผื่อเจอของดี มีกองนาฬิกาด้วยไหนขอดูหน่อย เฮ้ยนี่มันยาชิก้า เดี๋ยวถามมาก่อนว่ากี่บาทจริงๆอะตัดเอาแค่งาก็ได้เนี่ย
ไม่แพงพี่
ตัวนี้ GS
เท่าไหร่กระปุกเท่าไหร่ กระปุกละ100พี่ เขาบอกว่าปากกา
เดี๋ยวถามก่อนว่ากี่บาท เฮ้ยเพราะว่ามันใช้ได้นะ
เรียกไปเลยพี่เรียกไปเลยถามเลย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เขาบอกให้มา
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
มีไปรวบคน
แต่ว่าเบสมันเสียแล้วอะต้องตัดงานเดียว
เดี๋ยวเฮียให้200เขาบอก เรียกมาพี่ พี่ม้วนผมด้วย20 บาทนะพี่นะของผู้หญิงเรียกมาเลย
พี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ได้20 บาท
300เหรอ ทุกคนอันนี้300
มา
มันไม่ค่อยดีว่ะ
ของอย่างเงี้ยหายากนะครับพี่หายาก
แวะดูแวะชมก่อนได้ครับพี่
ไม่มีใครเอามาขายนะครับพี่ของคุณภาพนะครับ ถึงจะเป็นของเก่าแต่เป็นก็เกรดเอนะพี่นะ100ครับร้อยที่เขาฝานะ
ยาชิก้าเมื่อกี้300แต่ว่าผ่านก่อน คือเรามีอยู่แล้ว2ตัวไงถ้าถูกกว่านั้นเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวพาแวะกองนี้ดีกว่า นี่กองนี้ นี่มีรองเท้าเต็มเลย ไม่รู้เท่าไหร่นะจะหาก่อนที่ชอบมีที่ชอบหรือเปล่า เฮ้ยแต่ร้านตรงนี้ก็มีว่ะฝั่งตรงข้ามนี่ก็มีเดี๋ยวไปดูตรงกองเราอะชอบมาหาตรงกองมันน่าลุ้นดีเนาะ นี่ตรงนี้ดีกว่า นี่กองนี้ โอ้ยกระเป๋าเพียบเลยอ่ะ
ยังอยู่เลย
นี่อะไรอ่ะ ต้องดูว่าเป็นงานแบบไหน
ก็ใส่พวกไอ้ แก้วน้ำพวก
ดูสิ นี่ก็เป็นกองรองเท้าแต่ว่า ไม่น่าโดนหรอก เฮ้ยนี่จะตอนเฟส
ดูก่อนแม่ดูก่อนได้เลยเร็ว
นี่ที่เขาได้ไปเห็นปะ เฮ้ยหรือว่ามีวะ อันนี้มิกกี้เมาส์เนี่ย มิกกี้เมาส์ อ๋อเดี๋ยวเรา ดูสิดูสิ เมื่อกี้เจอ The North Face ใช่ไหมเราเผื่อในนี้มันมี คือโซนด้านหน้าติดถนนเนี่ยก็มีแบบเนี้ยเต็มเลยอ่ะ นี่ก็มีนะแต่ว่า เข้าไปดูก็ได้ น่าจะยังไม่มีท้ายเรา ไปกันต่อ <laughs> ไปกันต่อนะโอเค นี่ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม เฮ้ยเรามาโซนด้านหน้าถนนนะตรงนี้ไม่เจอของเลยเหรอเราว่าเรามาผิดแน่เลยเดี๋ยวเราจะย้ายเข้าไปข้างในดีกว่า คือจะบอกว่าพอเดินผ่านโซนของกินนะแบบ หิวมากเลยว่ะของกินแบบน่ากินเยอะมาก หิว นี่เขาขายแบบนี้นะ กล่องแบบว่าเป็นแรนดอมนะแพ็คแล้ว20 บาท นี่เรากลับมาซอยเดิมเลยเนี่ยที่มีเสื้อผ้าอยู่ อ๋อเฮ้ยมันมี2 ซอยเว้ยมันมีซอยนี้แล้วก็โอ้ยมันมีร้านเสื้อผ้า2 ซอยนี่คืออีกซอยหนึ่งนะเนี่ยเรายังไม่มาเราจำผิด นี่ แต่ถ้ามาสับตอนนี้จะทันหรือเปล่าวะ เนี่ยดูอย่างเราเงี้ยดูดิ มีคนสับไปหมดแล้วแน่เลย นี่ ให้ดูกันว่ามีของเด็ดเลยไหม ตรงนี้ก็มี หุ้ยเยอะอยู่นะ หุยตรงนี้ก็มี หุ้ยเยอะว่ะ นึกว่าจะน้อยๆเนี่ย เราคือจริงๆอ่ะเราเคยมาครั้งแล้วก็นานแล้วนะตอนนี้แบบว่าโอ้ก็ยังเยอะเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ พาเข้าดูร้านนี้ดีกว่าว่ะดาวนี้20 บาทให้ดูนะ อ๋อเขาบอกว่า20ทั้งร้าน จริงหาเสื้อสวยๆ ใส่ไปทำงานอีก นี่20 บาททั้งร้าน อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ มีตามมังกรด้วยนะเสื้อ ABT เอาจริงเสื้อแบบนี้ดีนะเนี่ย เราว่าถ้าซื้อเสื้อผู้หญิงไปฝากเจดีกว่าไหม พอดูแล้ว <laughs> เราจะได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เฮ้ยมี35ขอแวะดูหน่อย มีอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเท่าที่ดูนะน่าจะเป็นงานบ้านๆเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็น่าจะมีของดีๆเหมือนกันเลย นี่อันนี้แรงเลอร์ เฮ้ยเมื่อกี้นี่วันพีซนะเนี่ย ดูดิ วันพีซแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ลิขสิทธิ์ เดี๋ยวลองราวนี้ไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเราก็เคยสับๆเนี้ยเราก็มั่วๆเลยยังได้สตุซี่เลยใครจะไปรู้เนาะ มันแบบว่าเป็นของเรามันก็จะเป็นของเรา โดยที่ไม่ต้องพยายาม จริงเสื้อผ้าดีเนี่ยร้านเนี่ยบางตัว นี่ มีไหม นี่วอลคอมมันเนี่ย เฮ้ยหรือว่าไม่มีวะ เฮ้ยนี่เทโล โหถ้าเป็นเสื้อบอลนะ เห็นมีคนเขาสะสมด้วยนะเห็นว่าแบบ สะสมเสื้อบอลไทยเก่าๆเอ้ยเราก็น่าสนใจนะแบบ เสื้อบอลไทยเก่าๆอะไรเงี้ย ไปลองหาดู โหเยอะนะ ตรงเนี้ยเราว่ามีประมาณ3แถวใหญ่ๆเลยอะ อันนี้น่าจะแบบโดนรื้อไปเยอะแล้วเนี่ย เขาจะน่าจะรื้อกันมาตั้งแต่แบบว่ากลางวันแล้ว ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ เราว่ามันมีนะไอ้ราว35เนี่ย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่บิลบองแต่เอวใหญ่มาก เฮ้ยหรือว่าบิลบอง ไม่ใช่แต่ว่าก็สวยดีนะแต่เราว่ามันเอวใหญ่ไป เฮ้ยเข้ามาดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้50 บาทข้างใน นี่มีวันพีซด้วย50 บาท มีวันพีซนะเนี่ย นี่ เฮ้ยดิกกี้50ตัวนี้สวยนะ แต่กระดุมไม่น่าจะเดิม
ไม่เจ๊ไม่ได้ให้เธอเอาแบบนี้ เอาแบบเส้นเปล่าๆมาแล้วก็เอาขั้วมา เอาขั้วมาสองอัน ทำเองเออไม่ได้เอาแบบนี้เอาแบบนี้มัน
เสียดายมันเล็กเราใส่ไม่ได้ตัวเนี้ย ซื้อไปฝากเจไหม ให้เจใส่บ้างแบบนี้ <laughs> เสื้อใส่เดียว ฝากเจ เฮ้ยร้านนี้น่าสนใจ20 บาท7ตัว100อ่ะเฮ้ย20 บาท7ตัว100อันนี้ตัว150เป็นแจ็คเก็ต ราคาดีอยู่นะ เดี๋ยวเขาไปดูข้างในว่าที่เขาแขวนไว้ข้างในราคาประมาณเท่าไหร่ นี่แต่นี้20 บาทเองอ่ะเฮ้ย เนี่ยใส่ทำงานได้เลยนะ หาสีที่แบบว่าเข้ากับผิวเรา20 บาทเองคอปกเต็มเลย เคยไปดูนี่กันไหมเคยไปแบบเลือกสีผิวไหมว่าเสื้อผ้าสีไหนเหมาะอะไรเงี้ย ของเราน่าจะประมาณโทนประมาณเนี้ยได้ เฮ้ยอันนี้วอลคอมมาเนี่ยดูดิ20 บาทอันนี้ดูดิใส่ทำงานได้วอลคอมอ่ะ ชื่อ เราเคยเห็นบางคนอ่ะได้สตูซี่ด้วยนะแบบเนี้ยอุ้ยขอโทษครับ นี่อันนี้ โอ้ยแต่ตัวมันเล็กว่า คือสีมันเข้ากับเราไงอันเนี้ย ที่เราไปเลือกมานะ นู่นอันนั้นก็สวย แขนยาวไม่รู้เท่าไหร่ น่าจะประมาณ20 บาทมั้ง เราข้าง อันนี้เป็นหลายราคานะดูดิ แชมเปี้ยนแบบนี้เหรอตัว200ให้ดู นี่ บิ๊กโลโก้ โคตรใหญ่ เฮ้ยร้านแถวนี้เราจำได้ว่าเขาเคยขาย Timberland ให้เจ๊แค่ประมาณ20 บาทเองอะ แต่ว่าอันนั้นเขาน่าจะเซลล์ไงเพราะว่ามันเป็นคู่เล็ก นี่คู่ละ300นี่ ซอยนี้เราเดินแล้วนี่หว่า สงสัยวันนี้เสื้อผ้าไม่ได้แน่เลยแต่ว่าไม่เป็นไรเสื้อผ้ามีเยอะแล้วอาจจะหาอย่างอื่นดีกว่าเป็น item แบบพวกนาฬิกาแล้วก็พวกเลนส์กล้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตอนนี้เราจะหากล้องที่มันแบบพังๆอ่ะเอามาทำอะไรเล่น ก็เลยแบบว่าจะหาไอ้พวกนี้ทำก่อน แต่เดี๋ยวเราไปเดินหาก่อน นี่เดี๋ยวแวะดูร้านนี้หน่อย ดูแบบของเตะตาดี นี่รีวาย ดิกกี้เหรอ นี่ ชีส
เพื่อนในเซฟอ่ะเพื่อนมันนะรุ่นน้องมันอ่ะอยู่ตามบ้านนะหุ่น คนมาเลิกประเทศไปเป็นทหารเนี่ย หุ่นตรงสวยหล่อเพรียวเลยอ่ะ
อันนี้อะไรมิกกี้เซิร์ฟ
น้องชายสมัครเลยเขาไปนั่นกันมันบอกว่าไม่ละผมสมัครเลย มันสมัครเลยน้องชายบอก
ดันหลอบเหรอ
มันไม่ไอ้นี่กับเขา
เฮ้ย Linkin Park เนี่ย นี่ แต่ว่าเป็นหมวกน่าจะไม่ได้กระซิบ <laughs> ก็ ครับครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เขาพาแม่มือแล้วมึงไปผลักเขาตกเก้าอี้เลย
เฮ้ยแบบนี้ก็สวยนะ แจ็คเก็ตสั้นแบบเนี้ย คือของเขาเตะตาดีน่าสนใจ เฮ้ยร้านแบบนี้ก็น่าสนใจดีนะดูเขาลือเขาจัดร้านแบบเนี้ย
ก่อนดูก่อนว่า ไปดูให้
นี่เดี๋ยวเราพาเดินตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนของเก่าอะไรเงี้ยเผื่อจะมีอะไรที่แบบว่าคือเราพอจะกลับ เอากลับบ้านได้นะเป็นพวกนาฬิกาอะไรเงี้ย นี่มีประมาณนี้เลย คือตอนขาเข้าอ่ะเราก็เดินแต่ว่ารอบนี้เราจะเดินอีกรอบนึงเพราะว่าเราจะเดินไม่สุด นี่มีทั้งสองฝั่งเลยนะเดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ก่อน เครื่องมือจริงๆเราอยากได้บล็อก ไอ้นี่อยู่เขาเรียกว่าบล็อกเลยนะ บล็อกหัวเทียน มีปะมีด้วยเว้ยบล็อกหัวเทียนอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ยบล็อกหัวเทียนเขาบอกอันละ20 บาท อันละ20หรอ เอาไปถอดหัวเทียน แต่ว่าเราไม่รู้ว่าไซส์หัวเทียนเราหัวละเบอร์อะไรวะ ดูดิตรงนี้นี่คือแบบว่า เขาจะเป็นแนวเนี้ยทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห มีมะพร้าวน้ำหอมขายด้วยอะ ไปดีกว่า เดินไปทางนี้แหละ พระเครื่องเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้มีกล้องฟิล์มด้วย นี่พระเครื่องก็เยอะนะ เทปก็มีแต่ว่าเรายังไม่ใช่ทางเราตอนนี้นะณตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวแวะดูนาฬิกาหน่อย มีไหม ยังไม่มี <laughs> คืออาจจะไม่ได้ของอะไรนะแต่ก็รู้สึกว่ามันเดินเล่นก็สนุกแล้วเราชอบจริงๆไงถ้าเจ๊มาด้วยเจ๊จะพาเราสับราวเยอะแต่คือวันนี้พลังน้อยเพราะว่าเราไปทำงานมาก็เลยแบบว่าไม่มีแรงสับราวเท่าไหร่ก็เอาประมาณนี้คร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนะก็ฝากกดติดตามหน่อยช่วงนี้อาจจะแบบเว้นระยะห่างนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เราทำงานเต็มตัวอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่าในการตัดคลิปหรือว่าไปตลาดนะยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามแล้วหรือว่าถ้าอยากจะแบบดูเราที่อัปเดตบ่อยๆอาจจะไปดูใน TikTok มาก เพราะว่าเราก็พยายามไปลง TikTok มากกว่าเดิมแต่คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละวันนี้ไปก่อนละ